สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท ร้านบริการเช่าเว็บราคาถูกนะครับ ราคาต่อเดือนก็มี หกสิบเก้า บาท แล้วก็ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็สามารถซื้อคีย์ได้เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อย่างแรกก็ ให้เข้าเว็บไซต์นี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ร้านค้า แล้วก็นี้ครับ แล้วก็สั่งซื้อได้เลย นี่ครับ กดสั่งซื้อ พอคัดลอกคีย์มาแล้ว ให้เปิด ticket นะครับ นี่ครับ แล้วก็พิมพ์ redeem และให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ ที่ทุกคนต้องการจะตั้งนะครับ ให้พิมพ์ตัวเล็กทั้งหมดนะครับผม อ่า อย่างผมจะตั้งชื่อว่า อ๊อด อ๊อดรุ่นใหญ่ ช็อป อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด submit แล้วก็ให้รอ บอทมันสร้างเว็บนะครับผม ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็นี่นะครับผมก็เป็น เว็บไซต์ที่เอาไว้เช่าเว็บนะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับผม ตัวอย่างเว็บก็ประมาณนี้เลยครับผม อ่ะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีระบบเติมเงินธนาคารแล้วก็อั่งเปานะครับ อ่ะ แล้วก็รอนี้นะครับ รหัสแอดมินที่จะเข้าเว็บไซต์ก็คือ แอดมิน อันนี้คือ user นี่ แล้ว pass ก็คือ pass admin หนึ่งสองสามนะครับ อ่ะ พอได้เว็บไซต์อย่างนี้แล้วก็กดเข้าเว็บไซต์ไปเลย อ่ะ พอได้เว็บไซต์มาแล้วนี่ก็นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ระบบต่างๆนะครับ อันนี้เข้าสู่ระบบนะ แอดมิน แล้วก็ แอดมิน หนึ่งสองสาม ตามที่ผมได้พิมพ์ไว้ประมาณนี้เลย แล้วก็ระบบหลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกราฟ จะมีกราฟเติมเงิน แล้วก็ระบบเติมเงินยอดเงินวันนี้เดือนนี้ แล้วก็ยอดเงินทั้งหมดนะครับ ประมาณประมาณนี้เลย ยอดสินค้าเดือนนี้ แล้วก็สามารถเชื่อม เอ พี ไอ ร้านได้นะครับ เอา เอ พี ไอ ร้านต่างๆมาได้ อ่ะ แต่ว่าอันนี้ผมขอปิดไว้ก่อน อืม ผมขอปิดไว้ก่อน แล้วก็ออเดอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามารถเอาไปรับออเดอร์เป็นสินค้า Pre-order อย่างเช่น เอ่อ รับเติม Roblox อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จัดการบริการนะครับ อันนี้ก็บริการ Mail Pass แล้วก็มีระบบสุ่มวงล้อประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็จัดการร้านค้า จัดการวงล้อ จัดการสินค้าหมวดหมู่นะครับ แล้วก็จัดการการแนะนำ แล้วก็รูปภาพสไลด์นะครับ อันนี้ก็สามารถปรับธีม ปรับสี ปรับอะไรได้นะ นี่ครับผม แล้วก็จัดการการเติมเงิน Wallet เป็นซองอั่งเปานะครับ อ่า ผมก็จะปรับเป็นเบอร์ผม นี่ แล้วก็ธนาคารจัดการธนาคารก็ชื่อชื่อนามสกุลเลขบัญชี แล้วก็เลือกธนาคารได้เลย แล้วก็จัดการวิธีการใช้ก็สามารถทำวิธีการใช้เว็บไซต์ของตัวเอง แล้วก็เอาลิงก์ YouTube หรือว่าลิงก์อะไรก็ได้ครับ ที่เป็นวิดีโอมาใส่ในนี้ นี่ครับแล้วก็จัดการเว็บไซต์ประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจเช่าเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord แล้วก็เว็บไซต์ในการเช่าเว็บให้นะครับผม ขอบคุณครับ